คุณผู้ฟังที่นะครับ สารว่าด้วยปู่ตาไขข้อสงสัยในภาษาไทยให้หลานฟัง คราวนี้ เป็นตอนที่สองนะครับ เมื่อคราวที่แล้วนั้น พูดถึงเรื่อง คำพ้องนะพูดถึงเรื่องคำพ้องที่หลานๆอยากจะให้เพิ่มเติมเสริมความรู้จากการเรียนรู้ทางออนไลน์นะ มีข้อสงสัยก็อยากให้ เพิ่มเติมความรู้ให้นะครับ ก็เมื่อวันก่อนนี้ก็หลาน อีกคนหนึ่ง คือหลานตากลม <laughs> บอกว่าไม่ ไม่เข้าใจในเรื่องของเขาเป็นคำตายเท่าที่ควร ก็จะ เสริมความรู้ให้ จากการเรียนรู้ทางออนไลน์จากคุณครูนะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะวันนี้เป็นว่าวันนี้จะพูดเรื่อง ข้อสังเกตเกี่ยวกับเป็นคำตายให้หลานๆฟังนะครับจะเป็นหลานๆหลานใกล้หลานไกล ก็สามารถติดตามคลิป จากปู่ตาได้นะครับแล้วก็มีข้ออะไรสงสัยก็สามารถที่จะ เขียนข้อสงสัยหรือข้อคิดเห็นตนเองลงไปที่ท้ายคลิปนี้ได้นะครับเอาวันนี้ เพื่อจะให้เกิดความเข้าใจในข้อสงสัยเกี่ยวกับก็เป็นคำตายนะ <laughs> ก็จะเอามาไขข้อสงสัยให้รับทราบ นะซึ่งตอนแรกนี้จะเป็นการไขข้อสงสัยเกี่ยวกับคำเป็นก่อนอลองติดตาม รับฟังดูนะครับ ต่อไปนี้หลานๆก็มาดูลักษณะของคำเป็นและก็คำตายนะครับ อันดับแรกมาดู คำเป็นก่อน ว่าคำเป็นนั้นมันมีข้อสังเกตยังไง จะดูอย่างไรว่าเป็นคำเป็นนะครับ ประการที่หนึ่ง ไม่ใช่ไปดูว่ามันหายใจไม่ใช่อย่างนั้น <laughs> ไปดูประการที่หนึ่งก็คือข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคำเป็นนั้น เป็นคำที่มีตัวสะกดในแม่กงกลกลมเกยแล้วก็เกอนะครับ กงกลกลมเกยเกอนะครับนี่คือ ตัวสะกด ใน พวกคำเป็นนะ ไปดูตัวอย่าง นะไปดูตัวอย่าง คำเป็นใน แม่กงซะก่อน นะแม่กงนี่ก็คือ แม่สะกดหรือบางทีเรียกว่ามาตราสะกดในแม่กงซึ่งก็จะมีงองูเป็นตัวสะกดนะ <laughs> อันนี้ง่ายมากนะ แต่เห็นงองูสะกดแล้วก็เป็นแม่กงร้อยเปอร์เซ็นต์นะตัวอย่างเช่นคำว่า นางสางลางลิง <laughs> นางสางลางลิงนะครับนะ อะไรก็แล้วแต่ถ้าสะกดจะงองูแล้วก็ใช่ละแม่กง ลักษณะของแม่กงนะครับ ต่อไป ไปดู แม่กลบ้าง ไอ้แม่กลนี่ ต้องเข้าใจนะไอ้ตัวแม่กลนี่ถ้าสะกดด้วยตัว นอหนูนะถ้าสะกดด้วยตัวนอหนูนี่แม่สะกดในแม่กลนี่นี่ ถ้าเป็นสะกดตรงตามมาตราก็คือตัวสะกดด้วยตัวนอหนูนะครับแล้วก็หนูหนูก็เพิ่งสังเกตด้วยว่า คำใดก็ตาม ถ้าสะกดด้วยตัวนอหนูนี่ มันอาจจะเป็นคำไทยแท้นะ <laughs> เนื่องจากว่าเรารับคำต่างๆมาจากภาษาบาลีสันสกฤต เพราะนั้นมันมีตัวอื่นที่ออกเสียงตัวสะกดคล้ายๆกับตัวนอหนู ตัวไหนก็แล้วแต่ที่มัน บังคับเสียงให้ออกเสียงเหมือนกับตัวนอหนูสะกดก็อย่างเช่น ตัวยอผู้หญิงนอเนนรอเรือลอลิงหรือลอจุฬาเหล่านี้ครับถ้ามันสะกด ถ้ามันมีตัวสะกดเหล่านี้เราก็เอามาไว้ในแม่กลด้วยนะครับตัวอย่างเช่นคำว่าเชิญ เชิญอะไรล่ะ <laughs> เชิญคุณกรคุณการคุณสารคุณประวานนี่นี่คำว่าเชิญคุณกรการสารประวานเหล่านี้ก็เป็นตัวอย่าง ในแม่สะกดแม่กลนะครับ ทีนี้มาดูตัวสะกดที่เป็นคำเป็นในแม่กลมบ้างนะไอ้แม่กลมนี่ดูง่ายที่มีตัวสะกดด้วยตัวมอม้านะครับตัวมอม้า ตัวมอม้าที่เป็นคำเป็นในแม่กลมนี่ก็เช่นคำว่าขนมก้มจมตามนะ <laughs> ขนมก้มจมตามนะครับนี่สะกดด้วยตัวมอม้าถือเป็นคำเป็นในแม่ กลมทั้งสิ้นนะครับแม่สะกดต่อไปคือแม่เกย แม่เกยนี่ก็ดูที่มีตัวสะกดในตัวยอยักษ์นะยอยักษ์นะยอยักษ์นะ ตัวยอยักษ์ที่เป็นแม่เกยอย่างเช่นคำว่ายายเชยเคยเฉยนะนี่อ้าวยายเชยเคยเฉยนี่ เหล่านี้เป็นคำเป็นในแม่เกยนะครับ ต่อไปไปดูตัวสะกดในแม่เกลนะครับดูในแม่เกลนะครับ เอ ก็มาดู นะสังเกตง่ายๆตัวที่มีตัวสะกดด้วยตัววอแหวนนะคำนี้ก็ตามที่มันสะกดด้วยตัววอแหวนนี่ ก็ถือเป็นคำเป็นนะตัวอย่างเช่นคำว่าสาวลาวคิ้วยาวเขียวเตี๋ยวเดียวเชี่ยว <laughs> นี่ นี่เป็นตัวอย่างคำเป็นใน มาตราสะกดคือแม่เกิลนะครับ ทีนี้ไปดูไปดูสิ่งสังเกตสุดท้ายที่เป็นคำเป็นนะฮะคือข้อ หนึ่งจุดสอง นะครับ หนึ่งจุดสอง นี่ไปดูคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาว ในแม่กอกา อันนี้สระเสียงยาวบางทีก็จะมีคำศัพท์เรียกกันว่า ทีฆสระ <laughs> คำว่าทีฆะหมายถึงยาวนะครับเพราะนั้น คำใดก็ตามที่มันผสมด้วยทีฆสระหรือสระเสียงยาวในแม่กอกาคำว่าในแม่กอกานี่หมายความว่ามันไม่มีตัวสะกดนะ <laughs> เข้าใจอย่างนั้นว่าถ้าแม่กอกาเนี่ยมันไม่มีตัวสะกดนะและแม่กอกานี้ก็มีทั้งเสียงสั้นและเสียงยาว ถ้าเสียงยาวนี่มันจะเป็น คำเป็นนะแต่ถ้าเสียงสั้นก็จะไปอยู่ใน คำตายซึ่งจะพูดในข้อต่อไปนะครับ เอาไปดูตัวอย่างสระเสียงยาวในแม่กอกาหรือทีฆสระก็อย่างเช่น R E U O U E อย่างนี้เป็นต้นนะ ดูตัวอย่างง่ายๆเช่นคำว่า ตี <laughs> ตี ตีมาดูวัวตัวโต <laughs> ตีมาดูวัวตัวโตที่เตี่ยซื้อมา <laughs> อย่างนี้นี่เป็นสระเสียงยาวแม่กอกาที่ ไม่มีตัวสะกดก็คิดว่าคงเข้าใจนะหลานๆใครไม่เข้าใจก็ ถามเพิ่มเติมได้ตรงที่ใต้คลิปนี้นะ อันนี้คือตัวอย่างคำเป็นง่ายๆนะครับ ทีนี้เพื่อให้เกิดความเข้าใจยิ่งขึ้นนะจากที่ฟังคำอธิบาย ตามลำดับมานี่อาจจะมีข้อสงสัย ทีนี้ เพื่อเป็นการสรุปก็แล้วกัน <laughs> เป็นการสรุปนะให้หลานๆดูคลิปนี้นะเป็นการอ่านอ่านที่จะเสนอลำดับ ตั้งแต่คำเป็นที่เป็นตัวสะกดในแม่กงกลกลมเกยเกอแล้วก็ เรื่องของคำเป็นที่ผสมด้วยสระเสียงยาวในแม่กอกา เอามาสรุปไว้ในคลิปนี้ <laughs> เป็นการดูเพื่อทบทวนแล้วก็เป็นการ สรุปเนื้อหาอีกครั้งหนึ่ง คิดว่าคงจะเข้าใจยิ่งขึ้นนะครับใน ครั้งต่อไปก็จะมาพูดถึงข้อสังเกตเกี่ยวกับคำตายนะตอนนี้ เอาแค่นี้ก่อนเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปนะครับเอาดู คลิปสรุปนี้นะครับ